ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กันต์ ปานประยูร อาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ครับ ก็โดยความถนัดนะครับที่งานที่ทำอยู่งานวิจัยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ครับ ความเป็นมาของงานวิจัยนะครับ งานวิจัยนี้คืองานวิจัย เรือไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อสนับสนุนนโยบายการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับก็วัตถุประสงค์ของโครงการก็คือว่า เป็นลักษณะการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับให้กับชุมชนนะครับ โดยความเป็นมาของโครงการเองเนี่ย เรือไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากวช.นะครับในการทำ Feasibility Study เนี่ยมาก่อนนะครับ ตั้งแต่ราวๆสักปีห้า ห้าแปดนะครับ จนเรา ได้รับทุนนะครับ พอมันมีความเป็นไปได้เนี่ยเราก็ไปขอทุนนะครับ ได้รับทุนสนับสนุนให้ในการทำเรือนะครับ ทั้งจาก ยู เอ็น ทั้งจากบริษัท True อะไรต่างๆเนี่ย รวมถึงสำนักงาน นวัตกรรมแห่งชาตินะครับ เรามีเทคโนโลยีเรือไฟฟ้า ทั้งพลังงานแสงอาทิตย์และทั้งชาร์จแบตเตอรี่ในมือเนี่ยอยู่แล้วประมาณ ห้า ลำนะครับ ลำนี้ก็เป็นลำที่หกนะครับ ซึ่งซึ่งได้รับทุน เค เอ็ม นะครับจากวช.ขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ ก็คืออยู่ที่เรื่องของการต่อเรือนะครับ ก็เราก็มีงบประมาณอยู่ จำกัด แล้วก็ต้องมีการดัดแปลงอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับกับเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับ ก็เน้นไปในเชิงเทคนิค ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คือได้เราได้เรือไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ขนาด เจ็ดจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตรนะครับ ซึ่ง เราเลือกใช้ มอเตอร์นะครับ สองตัวขนาด สี่พัน วัตต์นะครับ เรือสามารถทำความเร็วได้ ห้า น็อตนะครับ มีแบตเตอรี่ลิเธียมเหล็กฟอสเฟตนะครับ ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถ ใช้งานได้เนี่ยสามชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างน้อย จริงๆแล้วก็คือสามารถใช้เต็มที่ได้เนี่ยถึง หก ชั่วโมงนะครับ เดินทางได้ สามสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรเนี่ย แต่ว่า เพื่อเพื่อเป็น safety factor นะครับ เราก็จะกำหนดไว้ที่ที่ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งซึ่งเพียงพอสำหรับ short trip แล้วนะครับ อันนี้ก็เพียงพอ short trip แล้ว งานที่เหมาะนะครับ ก็คือการท่องเที่ยวชายฝั่งนะครับ แล้วก็งานอนุรักษ์พวกปลูกกำลังปลูกหญ้าทะเลนะครับ โดย จริงๆแล้วถ้าสมมุติเรามาใช้ ทดแทนเรือประมงดัดแปลงนะครับ ซึ่งซึ่งขนาดไซส์ใกล้ๆกันเนี่ย ซึ่งเรืออย่างเรือประมงดัดแปลงเนี่ยจะ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ซึ่งซึ่งเรือเนี่ยจะจะมีความที่สิ้นเปลืองพลังงานเนี่ยมากกว่ารถยนต์มากนะครับ อย่างรถยนต์เนี่ยเรา ใช้กันเนี่ยสิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรใช่ไหมครับหรือยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย ในขณะที่เรือเนี่ย หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับน้ำมันนะครับเนื่องจากความหนาแน่นของน้ำเนี่ยมันเยอะกว่าอากาศนะครับ หลายร้อยเท่านะเกือบพันเท่านะครับก็ก็ เป็นที่มาว่าทำไมมันถึงสิ้นเปลืองนะครับฉะนั้นการที่เรามาทดแทนได้สักสามสิบกิโลเมตรต่อทริปเนี่ยมันก็ลด emission factor ที่ที่ของของ น้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นดีเซลนะครับไปได้ประมาณสักสามสิบสองกิโลกรัมนะครับคาร์บอน equivalent นะครับ สำหรับเรื่องการนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ตัวนี้ตัวเรื่องของ เรือไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เองเนี่ยผมถือว่ามันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งนะครับในการ คือสนับสนุนนโยบายในระดับต่างๆได้นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับเกาะหมากเองเนี่ยมี ชุมชนเขาเนี่ยมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของ low carbon destination คือเขาอยากให้ ให้พื้นที่ของเขาเองเนี่ย มีการปลดปล่อยคาร์บอนที่น้อยลงนะครับลดการปลดปล่อยคาร์บอนกิจกรรมหลายอย่าง เขาก็จะมุ่งเน้นไปที่ ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเช่น ชมรมเรือใบนะครับหรือว่าการปลูกพืชผัก เองบนบนเกาะนะครับก็ก็เนื่องจากการขนส่งอะไรต่างๆพวกนี้มันก็ทำให้คาร์บอนมันสูงขึ้นนะครับกิจกรรมทางน้ำที่เป็นสันทนาการนะครับก็ก็ตกลงกันภายในเกาะว่าจะไม่ให้มีพวกเจ็ตสกีสกูตเตอร์อะไรต่างๆที่เป็นเสียงดังนะครับในเรือไฟฟ้าเองก็ถือว่าเป็น tool ตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยขับเคลื่อนนโยบายระดับชุมชนนะครับระดับ local นะครับ สำหรับระดับนโยบายระดับที่สูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับก็คือของทางอปทนะครับอปทหรือองค์การบริหารพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยเขามีนโยบายที่จะผลักดันนะครับเกาะหมากให้ผ่านเกณฑ์ จี เอส ที ซี นะครับหรือเกณฑ์การท่องเที่ยวยั่งยืนโลกนะครับซึ่ง ซึ่งทาง กิจกรรมตัวนี้ก็ช่วยขับเคลื่อนนโยบาย ของของทางอปทได้เหมือนกันนะครับรวมถึงถ้าเป็นในระดับชาติเนี่ย รัฐบาลเองมีนโยบายเรื่องการใช้ประโยชน์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งใช่ไหมครับที่ดูแลโดยโดยทชนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคุ้มครองพื้นที่อนุรักษ์การยกระดับพื้นที่เกาะหมากเองนะครับให้เป็นพื้นที่คุ้มครองอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ซึ่ง เรือฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เองก็สนับสนุนตรงนี้ครับเนื่องเนื่องจากว่าตัวเรือเองเนี่ยไม่ ไม่มีมลพิษนะแล้วระหว่างการใช้งานนะครับก็คือไม่มีไม่มีควันไม่มี คราบน้ำมันอะไรต่างๆซึ่งซึ่งพวกนี้ พื้นที่อ่อนไหวอย่างบริเวณปะการังหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับมันก็ก็ถ้ามีพวกเขม่าหรือว่าหรือว่าคราบน้ำมันลงไปเนี่ยมันก็สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของปะการังได้เช่นกันนะครับนี้ก็ ก็เป็นเป็นความสัมพันธ์ของ โปรเจกต์นี้กับนโยบายในระดับต่างๆนะครับรวมถึงถ้าเป็นระดับโลกก็ SDG Goal ใช่ไหมครับก็จะเป็นเรื่องของข้อ สิบสาม นะครับที่เป็นเรื่องของ climate action นะครับลดการปลดปล่อยคาร์บอนรวมถึงข้อ สิบสี่ ที่ underwater life ใช่ไหมครับสิ่งมีชีวิตที่เรา protect สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้น้ำนะครับ ครับผม